ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
Morning ค่ะ คุณอนิชาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดีและก็คุณฟังค่ะ
ค่ะ ทำไมดิฉันได้ยินเสียงคุณอนิชา คุณอนิชายังไม่เปิดไมค์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงที่โทรศัพท์มือถือนิดนึงนะคะ เสียงมันจะได้ไม่ก้องค่ะ เช้าวันทำงานวันนี้คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะกำลังเข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกทักทายบังซีดที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะบังซีดขอบคุณมากๆเลย เริ่มกันที่ภาพแรกเลยค่ะคุณอนิชาสำหรับแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
สำหรับภาพแรกกับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ เมื่อตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ตัว L วงกลมสีแดงนะคะ ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านมหาสมุทรอินเดียค่ะ บริเวณทะเลอันดามันค่ะ
ค่ะ ได้ยินเสียงคุณอนิชาชัดไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณธนพรชมอยู่รบกวนส่งข้อความมาบอกสุภาวดีนิดนึงนะคะ เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ต่อมาถ้าเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยภาพรวมค่ะก็มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ แต่ว่าจะมีเมฆมากบริเวณทะเลนะคะ ทั้งทางด้านทะเลอันดามันเองก็อ่าวไทยเองด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะส่วนภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงเช้านี้ค่ะบริเวณภาคใต้ตอนบนนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะ ก็ปกคลุมอยู่ตามชายฝั่งนะคะ ทั้งทะเลอ่าวไทยแล้วก็อันดามันนะคะ ก็แนวโน้มค่ะ ก็จะเคลื่อนไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็กลุ่มที่อยู่บริเวณอันดามันนะคะ แถวห่างฝั่งออกไปของจังหวัดพังงาระนองตรงนี้นะคะ ก็จะ เคลื่อนเข้าปกคลุมนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดระนองได้ แล้วก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรต่อไปนะคะ ส่วนบริเวณที่อยู่ในอ่าวไทยนะคะ ก็เคลื่อนออกห่างฝั่งไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ คุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์สวัสดี morning วันพุธขอบคุณมากที่แวะเข้ามาทักทาย เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะสำหรับภาพเรดาร์หาดใหญ่ณเวลาล่าสุดค่ะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะก็มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะก็ปกคลุมทั้งเอ่อทางด้านอ่าวไทยแล้วก็อันดามันนะคะก็ แนวโน้มเนี่ยก็เอ่อสำหรับกลุ่มที่อยู่ในอ่าวไทยเนี่ยก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าหาฝั่งนะคะก็จะเคลื่อนเข้าเอ่อบริเวณชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไปได้ค่ะ
คุณอวยชัยจากสุราษฎร์นะคะ วันนี้มีฝนไหมรอเลยค่ะ คุณอวยชัย เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
สำหรับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะก็ยังคงได้รับอิทธิพลนะคะจากลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยอยู่นะคะก็จะทำให้ในวันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บ้างในบางพื้นที่นะคะโดยในแต่ละจังหวัดค่ะเพชรบุรีนะคะลงมาค่ะประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะมีฝนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่พัทลุงลงมานะคะฝนจะน้อยสักหน่อยค่ะอยู่ที่ประมาณเอ่อ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะก็จะมีฝน
ฝนอืม
อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ก็จะน้อยกว่านะคะแล้วก็ลักษณะของฝนในช่วงนี้ค่ะยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองอยู่นะคะก็ขอให้ระวังในเรื่องของอันตรายจากฝนฟ้าคะนองนะคะลมกระโชกแรงนะคะแล้วก็ตั้งแต่นครตก ขึ้นไปนะคะตรงนี้ก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะขอให้
ค่ะ
ระวังนะคะปริมาณฝนที่ตกหนักนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะคะน้ำท่วมในระยะเวลาสั้นๆในพื้นที่ที่เปราะบางที่เกิดน้ำท่วมขังได้ง่ายตรงนี้นะคะก็อาจจะมีสัก
สักหน่อยใช่ไหม
ระยะหนึ่งนะคะแป๊บๆหนึ่งนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
หายไปนะคะแล้วก็จะคลี่คลายไปค่ะ
ที่สุราษฎร์เนี่ยมันขึ้นแถบสีแดงๆนั่นนั่นหมายถึงว่าชัยบุรีสุราษฎร์ฝนจะเข้าไปด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะและเยอะด้วยใช่ไหมคะคุณอนิชา
ใช่ค่ะก็สำหรับชัยบุรีเองนะคะวันนี้ส่วนใหญ่ฝนก็จะเอ่อ เคลื่อนเข้ามาปกคลุมได้นะตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงไปจนถึงช่วงช่วงค่ำนะคะตรงนี้มีโอกาสอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักบ้างเป็นระยะเวลาสั้นๆด้วยค่ะ
คุณทันพิสิทธิ์หรือเปล่าคะสวัสดีค่ะนะคะ คุณวิชัยได้คำตอบแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในวันพุธวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะการกระจายตัวของฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแล้วก็ บริเวณนะคะที่อาจจะมีฝนนะคะเยอะกว่าส่วนอื่นของจังหวัดสักหน่อยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้าน พรมแดนระหว่างเอ่อสตูลนะคะกับมาเลเซียตรงนี้นะคะที่จะมีฝนเยอะสักหน่อยค่ะอย่างอำเภอรัตภูมินะคะหาดใหญ่คลองหอยโข่งสะเดานาทวีแล้วก็สะบ้าย้อยนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเอ่อช่วงเช้าเนี่ยมีฝนในทะเลอยู่บ้างนะคะตามชายฝั่งก็จะมีเจอฝนได้บ้างนะคะอย่างอำเภอเมืองเอ่อคาบสมุทรสทิงพระตรงนี้ก็มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยได้บ้างอยู่ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะว่าได้ สามสิบห้าจุดหก องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
ต่อด้วยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้ค่ะ
ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะอยู่ที่เอ่ออำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาแล้วก็อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ
กระบี่ คุณบอสซ่าศูนย์หนึ่ง สวัสดีคุณบอสซ่าด้วยนะคะ เราไปปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ
ก็สำหรับเมื่อวานนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ตรวจวัดฝนได้นะคะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีเรื่อยมานะคะจนถึงจังหวัดสงขลานะคะจนถึงจังหวัดสงขลาแล้วก็มีฝนหนักอยู่บ้างบางสถานีค่ะซึ่งสถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะวัดได้
ค่ะ
สี่สิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ สิบสี่ พฤษภาคม ผู้ที่ติดตามรายงานพยากรณ์อากาศอย่างพี่น้องชาวเรือชาวประมงในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณอนิชา คุณนุ่นสวัสดีค่ะ
ก็สำหรับในวันนี้เองนะคะเรื่องของคลื่นลมนะคะถ้าเป็นอ่าวไทยกับห่างฝั่งนะคะก็คลื่นสูงที่ประมาณหนึ่งเมตรนะคะส่วนทางด้านอันดามันนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรได้นะคะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีฝนก่อตัวในทะเลได้นะมีฝนที่มีกำลังแรงอยู่ด้วยนะคะก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยนะคะเนื่องจากว่าก็จะมีเรื่องของฝนที่ตกหนักนะคะบ้างอยู่แล้วก็มีเรื่องของลมกระโชกแรงที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือด้วยค่ะ
สูง ค่ะ ค่ะ น้องต้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ส่งกุหลาบมาให้นะคะ อ่า ช่วงนี้เห็นในเพจนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยา เห็นมีการออกประกาศเรื่องของประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนใช่ไหมคะ ดิฉันผิดหรือเปล่าคะคุณอนิชา มีประกาศอะไรสักอย่าง
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เอ่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ก็ประเทศไทยนะคะ ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ ก็แสดงว่าข้อมูลที่ผ่านตามา <laughs> ก็จับประเด็นได้นิดหนึ่งนะคะ โชคดีไปที่แบบแวบเดียวค่ะ คุณอนิชาค่ะ อ่า โอเค ก็
ค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปกลางเดือนพอดิบพอดีเลยนะคะ และนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศที่เราออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่นะคะ รวมถึงคนที่ฟังออนไลน์อยู่ในเวลานี้ indie dot on air dot one คุณก็จะสามารถเข้ามาชมการนำเสนอพยากรณ์อากาศ รายงานสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ทุกวันจันทร์จนถึงวันเสาร์เลย แล้ววันนี้คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศแบบนี้ เข้ามาให้คนฟังที่ฟังอยู่คนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ได้ทราบข่าวพยากรณ์อากาศไปพร้อมๆกันค่ะ และต้องขอบคุณนะคะคุณอนิชาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ เช้านี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้นะคะ หวังว่าการติดตามฟังนะคะ รายงานพยากรณ์อากาศ คนที่ฟังอยู่ คนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากฟังอยู่แล้วก็ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะ สามารถที่จะกดติดตามการนำเสนอรายงานข่าวพยากรณ์อากาศได้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์รวมถึงหัวใจที่ส่งมาให้สุภาวดีนะคะ ไม่ใช่ส่งมาให้สุภาวดี ส่งมาให้คุณอนิชาในเช้าวันนี้ด้วยค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
ยี่สิบแปด ปีลูกทุ่งอินดี้
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่